ขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมกันสมาธิเชื่อมโยงกับพลังงานเสาแสงสีขาวแห่งท่านกาบริเอลร่วมกันนะคะซึ่งจากประสบการณ์ของพี่โบเนาะนอกจากพี่โบจะน้อมพลังงานเสาแสงสีขาวของท่านกาบริเอลแล้วเนี่ยทุกครั้งที่พี่โบจะ manifest อะพี่โบจะน้อมพลังงานเสาแสงสีขาวของท่านกาบริเอลเข้ามาร่วมในการ manifest ด้วยทุกครั้งค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick เนาะเพราะว่าท่านกาบริเอลนี่ก็คือผู้สื่อสารผู้นำสารจากพระผู้สร้างหรือส่งไปถึงพระผู้สร้างและยังนำสารสื่อสารไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆที่เราสื่อสารไปไม่ถึงอะค่ะที่เราเชื่อมโยงไปไม่ถึงเราน้อมพลังงานของท่านได้นะอันนี้ก็เป็นทริคที่พี่โบ ตั้งแต่รู้จักท่านกาบริเอลมาเนี่ยก็นี่แหละค่ะก็จะน้อมพลังงานท่านอยู่เสมอค่ะค่ะทีนี้เราก็มาทำสมาธิเพื่อที่จะมาสัมผัสพลังงานของท่านกาบริเอลร่วมกันนะค่ะทุกท่านพร้อมไหมคะพร้อมกันเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมพลังงานเป็นหนึ่งเดียว ที่ห้องแห่งนี้ ห้องแห่งท่านกาบริเอล ผู้นำสารแห่งพระผู้สร้าง ขอน้อมจิตทุกท่าน58ท่านในที่แห่งนี้ รวมไว้เป็นหนึ่งเดียว หลอมรวมดวงจิต รวมพลังกัน เพื่อสร้างเป็นสนามพลัง ที่อยู่ร่วมกันณที่แห่งนี้ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นั่งในท่าที่สบายค่ะ หลังตั้งตรง ค่อยๆหลับตา ผ่อนคลาย ตั้งแต่ศีรษะ ลงมาที่หู ใบหน้า ที่คาง คอ บ่า ไหล่ แขนทั้งสองข้าง นิ้วมือทั้งหมด แผ่นอก หลัง ค่อยๆไล่ลงมา ถึงท้อง เอว ต้นขา เข่า ข้อเท้า ฝ่าเท้า ปลายเท้า ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ช้าๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจปราณในแบบของตัวเอง5 รอบ เริ่มได้ค่ะ ทำความรู้สึกที่จักระที่สี่ น้อมเมอร์คาบ้าสีม่วง ใส่พลังงานสีขาวลงไป ในเมอร์คาบ้า มีสีม่วงพลังงานสีขาวและพลังงานสีม่วง พลังงานสีขาวแห่งท่านกราบิเอล หายใจเข้า หายใจออก พร้อมขยายเมอร์คาบ้า ให้ปกคลุมทั่วกาย เป็นเมอร์คาบ้าสีม่วงขาว หมุนทวนเข็มนาฬิกา ปกคลุมทั่วร่างกาย ทั่วกายแสง ทั่วกายเนื้อของเรา หมุนทวนเข็มนาฬิกา น้อมจิตมาที่จักระที่สี่ หายใจเข้า พร้อมรวมพลังงานของท่านกราบิเอล สถิตไว้ณจักระที่สี่ของเรา รวมพลังงานแสงสีขาวเข้มข้น หายใจเข้า หายใจออก พร้อมขยายพลังงานแสงสีขาวออกมา ขยายออกมา ให้เป็นสนามพลัง ใช้พลังทางจิตของเรา ขยายแสงสีขาวนี้ เป็นจำนวนพันๆชั้น ภายใน 3 2 1 ณ บัดนี้ เราอยู่ในเมอร์คาบ้าสีขาวม่วง และสนามพลังงานสีขาวบริสุทธิ์ และท่านกราบิเอล และพระผู้สร้าง น้อมพลังงานจากพระผู้สร้าง เป็นน้ำตก พลังงานสีขาวเพชร น้อมลงมาเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มาก เป็นพลังงานที่ใหญ่มาก ลงมา ตกกระทบที่จักระที่7แทรกซึมเข้ามาชำระล้าง ส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้งกายแสง และกายเนื้อ จากจักระที่7ไหลลงมา แทรกซึม ไปทุกอนุธาตุอนุเซลล์ ในจักระที่6ทั้งสมองทั้งหลาย ภายในศีรษะของเรา ได้รับการชำระล้าง สิ่งใดที่ยังเกาะเกิดกลาง ให้หลุดออกไป ให้มลายหายไป ให้น้อมแสงขาวเพชร ค่อยๆชำระล้างลงมา ไหลลินลงมา ถึงจักระที่6ชำระล้างสิ่งต่างๆที่อุดตันท่อพลังงาน การสื่อสาร ลงมาถึงคอ บ่า ไหล่ ไหลลินลงมาที่ศอก ข้อมือ ฝ่ามือ นิ้วมือทั้ง10ให้พลังงานหมุนไหลเวียน นิ้วมือทั้ง10ของเรา ชำระล้าง ที่เชื่อมโยง นิ้วมือทั้ง10ของเรา ให้ลำแสงสีขาวเพชร ไหลลงมา ค่อยๆไหลผ่านลงมา จักระที่5ลงมาถึงแผ่นอก ชำระล้างจักระที่4สิ่งใดๆที่ยังเกาะอยู่ในดวงจิตของเรา สิ่งใด ที่ยังเป็นความทุกข์ ความกังวลทั้งหลาย ให้มลายหายไป ความพะวงในอดีต ความกังวลในอนาคต ให้หลุด ให้หยุดลง เหลืออยู่แต่ปัจจุบัน ณ ปัจจุบันขณะนี้ คือช่วงเวลา แห่งพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่กับเรา ส่งพลังงานแสงขาวเพชร ลงไป ไหลลินลงไป ไปถึงจักระที่3ทำความสะอาดประตูมิติณตรงนี้ สิ่งใดที่ยังเกราะอยู่ สิ่งใดที่ยังปิดบัง ขอให้พลังงานสีขาวเพชร ชำระล้างลงไป ไหลลินไปทุกทั่วอนุธาตุอนุเซลล์ พลังงานส่งลงไป ถึงจักระที่สอง ณ จุดนี้ เป็นพลังงานสถิตแห่งความรัก ความเข้าใจในคุณค่าแห่งตนเอง ความรัก ความเชื่อมั่นในตนเอง ว่านับจากนี้ เราเชื่อมั่นในสารที่เราได้รับ เชื่อมั่นในการส่งออกแห่งวาทะ แห่งพันธสัญญา แห่งพระผู้สร้าง ไปสู่โลก และจักรวาลต่อไป พลังงานแห่งแสงขาวเพชร ไหลลินลงไป ที่จักระที่หนึ่ง ขยายออกไป ให้เต็มจักระที่หนึ่ง นับจากนี้ เราจะปล่อยวาง เชื่อมั่น ไว้วางใจ รู้สึกปลอดภัย ในทุกขณะจิต ทุกขณะเวลา พลังงานแสงสีขาว ไหลลินลงไป ทั่วทุกส่วนต่างๆ ทั่วทุกส่วนของร่างกายเรา ไปทั้งขา เท้า พลังงานได้ลงมาชำระล้างจนเต็ม สะอาด ทั้ง7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้า หายใจออก พร้อมส่งพลังงานนี้ ลงไป ผ่านที่จักระศูนย์ ลงไปให้ถึงใจกลางของพระแม่ไกอา เป็นลำแสงสีขาวเพชร ที่เราส่งไปจากพระผู้สร้าง พลังงานลงไปถึงพระแม่ไกอา แกนกลาง และพระแม่ไกอา เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงสีทองเหลืองอลาม ส่งพลังงานเจิดจรัสอย่างยิ่ง หายใจเข้า พร้อมดึงพลังงานแสงสีทองนี้ ผ่านจักระที่ศูนย์ ขึ้นมาที่จักระที่หนึ่ง พลังงานขยายออกให้เต็มที่จักระที่หนึ่ง สิ่งใดๆ ที่ยังเกราะเกิดกัง สิ่งใดที่ยังติดค้าง และไม่ใช่ของเรา ไม่ได้อยู่บนเส้นทางแห่งแสงสว่าง และความรัก ให้หลุดลอยหายไป น้อมพลังงานขึ้นมาที่จักระที่สอง ชำระล้างทั่วทุกอนุธาตุอนุเซลล์ ในจักระที่สอง สิ่งใด ที่ยังขัดขวางความรัก ความเชื่อมั่น ในคุณค่าตัวเอง ให้หลุดลอยหายผ่าน หายไปในฉับพลันทันที หนุนเนืองพลังงานขึ้นมาที่จักระที่สาม เกิดเป็นกระแสพลังงาน หมุนทวนเข็มนาฬิกาณตรงนี้ หมุนชำระล้างตรงประตูมิติที่จักระที่สาม นับจากนี้ จักรวาลภายในของเรา และจักรวาลภายนอก เชื่อมต่อกันโดยสมบูรณ์ สิ่งใดที่ไม่เคยได้รู้ สิ่งใด ที่ไม่เคยได้เห็น สิ่งใดที่ไม่เคยได้สัมผัส จงได้สัมผัส ได้เห็น ได้รู้ นับจากนี้ไป บนเส้นทางแสงสว่างและความรัก น้อมพลังงานขึ้นมาที่จักระที่สี่ พลังงานแสงสีทองเหลืองอร่าม ชำระล้างสภาวะจิตใจทั้งหลาย ที่ยังติดค้างอยู่ลึกๆในส่วนลึกทั้งหลายในจิตใจ ให้มีความสดใสสะอาด ให้มีความผ่องใส ให้มีความเบ่งบาน ให้มีแต่ความรัก ทั้งรักตัวเอง ทั้งรักผู้อื่นโดยไร้เงื่อนไข และเป็นรักที่บริสุทธิ์ ถึงพระผู้สร้าง และจักรวาล น้อมพลังงานนี้ขึ้นมาที่จักระที่ห้า ขยายพลังงานแสงสีทองให้เต็มจักระที่ห้า ณ จุดนี้ ท่อพลังงานที่เราจะสื่อสาร ใช้นำส่งสารแห่งพระผู้สร้าง อันชำระด้วยดวงจิตของเรา ขอให้เป็นสารที่ส่งอานุภาพ และเป็นเสียงที่กระจรกระจายไป ขยายความรักและแสงสว่าง ไปสุดจักรวาลต่อไป น้อมพลังงานขึ้นมาที่จักระที่หก ขยายพลังงานให้เต็มศีรษะ ให้เต็มภายในจักระที่หก ทั้งดวงตาภายใน ตาที่สาม หู ทั้งจมูกและปาก จุดเชื่อมต่อกระแสเชื่อมโยงของจักระโดยตรง โซสตาร์ณจุดนี้ได้เปิดออก ด้วยพลังแห่งแสงสว่างและความรัก นับจากนี้ เราจะสัมผัสในสรรพสิ่ง ในพลังงาน สัมผัสในสารทั้งหมด ในฉับพลันทันที และเป็นพลังงานที่เข้ามาถึงใจของเราโดยสมบูรณ์ เราจะเป็นผู้ส่งสารจากพระผู้สร้าง ไปสู่สรรพสิ่ง และจักรวาล น้อมพลังงานขึ้นมาที่จักระที่7ขยายพลังงานแสงสีทองให้เต็มจักระที่7ขยายออกไปแผ่วงกว้าง สิ่งใดๆที่ยังติดค้าง สิ่งใดที่ยังบดบังการเชื่อมต่อ เชื่อมโยง สิ่งใดที่ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกับพระผู้สร้าง หรือคุรุมหาคุรุ ท่านกาบิเอลได้ ขอให้หลุดลอยออกไป โดยฉับพลันทันที และขณะนี้ กายเราเป็นดัง ภาชนะประจุแสงสีทองอลามแห่งพระแม่ไก่อา ดึงพลังงานนี้ขึ้นมาจากจักระที่1 2 3 4 5 6 รวมศูนย์พลังงานที่จักระที่7หายใจเข้าลึกๆ กลั้นเอาไว้ หายใจออกยาวๆ พร้อมส่งพลังงานดันขึ้นไป ให้สูง ดันขึ้นไปเลยค่ะ ดันขึ้นไปให้สูงที่สุด ผ่านจักระบน 8 9 10 11 12 ไปจนถึงจุดที่เราใกล้พระผู้สร้างที่สุด ใกล้ท่านกาบิเอลที่สุด ขอน้อมพลังงานจากพระผู้สร้าง จากท่านกาบิเอล ให้ลงมาเป็นลำแสงสีขาวเพชร และก็ล้อมรวมพลังงานสีขาวท่านกาบิเอล ขอน้อมลงมาผ่านจักระ12 11 10 9 8 ลงมากระทบกายจักระที่7หนุนเนืองไหลลิน เข้ามาชำระล้าง แทรกซึมเข้าไป ทุกอนุธาตุอนุเซลล์ของเรา ลงมาที่จักระที่6 5 4 3 สถิตณจักระที่3ทำความรู้สึกที่จักระที่3 ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ให้พลังงานจากพระผู้สร้างและจากท่านกราบิเอล ไหลลงมาเรื่อยๆ เป็นกระแสน้ำตกพลังงาน เป็นกระแสพลังงานสีขาวเพชร และมีความเป็นสีขาวของท่านกราบิเอลอยู่ในนั้นด้วย หนุนเนืองไหลลงมาเรื่อยๆค่ะ มาเติมเต็มตรงที่ประตูมิติณจักระที่3ของเรา และปล่อยให้ไหลณตรงนั้นไปเลยค่ะ ปล่อยวาง วางใจ ทำความรู้สึกที่จักระที่3ให้เต็มที่ ปล่อยวางทุกสรรพสิ่ง รวมศูนย์ดวงจิตของเราอยู่ที่จักระที่3ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตัดอดีต ตัดอนาคต ปล่อยวางทั้งหมด เหลือแต่ณปัจจุบันขณะ ณเวลานี้เท่านั้น ใช้ดวงจิตของเรา ณจักระที่3ขยายพลังงานให้เต็มจักระที่3รู้สึกตรงนั้นอย่างเต็มที่ ขยายพลังงานภายใน จนจักรวาลภายในของเราเปิด ณจักระที่3จักรวาลในจักระที่3ขยายออกมา ขยายออกมาปกคลุมทั่วทุกร่างกายของเรา ณจักระที่2 1 4 5 6กายของเราเป็นดั่งจักรวาล จักรวาลภายในได้ขยายออกเต็มที่ และบรรจบกับจักรวาลภายนอก เราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง เราคือผู้รับสารจากพระผู้สร้างโดยท่านกราบิเอล ในจักรวาลนี้มีพลังงานแห่งทางช้างเผือก ขยายออกมาเป็นแนวตั้งตามจักระ จากเริ่มจักระที่3ขยายออกมาจักระที่2 1ขึ้นไปที่จักระ4 5 6 7เชื่อมต่อทั้ง7จักระให้กลายเป็นเส้นทางช้างเผือก ขยายแสงณทางช้างเผือกนี้ให้สว่างให้เต็มที่ ท่อพลังงานแห่งพระผู้สร้าง ท่อพลังงานแห่งพระผู้เป็นเจ้า ท่อพลังงานที่แข็งแกร่งให้แสงสว่าง โดยท่านกราบิเอล ทำความรู้สึกตัว และรับรู้ถึงแกนกลางท่อพลังงานเป็นแสงสีขาว สว่างจ้ามากๆแห่งเรา เราคือความว่าง เราคือปัจจุบัน เรารับรู้ เราเชื่อมต่อ เราเชื่อมโยง เราคือแสงสว่าง เราคือความรัก เราคือผู้ส่งสารจากพระผู้สร้างจากท่านกราบิเอล สู่สรรพชีวิต สู่จักรวาล ทำความรู้สึกตรงนี้ชั่วขณะค่ะ อยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตไหลไป น้อมจิตกลับมา อยู่ที่แกนพลังงานสีขาวนี้ น้อมจิตที่จักระที่7พร้อมกล่าวในใจว่า กราบิเอล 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 ข้าพเจ้าขอรับสารจากพระผู้สร้างและจากท่านกราบิเอล น้อมพลังงานของท่านกราบิเอลลงมา น้อมลงมา สัมผัสที่จักระที่7น้อมลงมาที่จักระที่6จักระที่5และสถิตที่จักระที่4ณจักระที่4หายใจเข้าลึกๆกลั้นเอาไว้ หายใจออก พร้อมขยายพลังงานแห่งท่านกราบิเอล ขยายออกไปที่ชั้นกายออร่าที่1ขยายออกไป 2 3 4 5 6 7ให้สัมผัสการขยายพลังงานของออร่าชั้นที่7ภายนอกสุด เราจะรับรู้ถึงการขยายของมวลพลังงานที่ออกจากกายของเรา เราเปิดประสาทการรับรู้โดยทั่วแล้ว ดึงพลังงานกลับมาจากจักระชั้นที่7กลับเข้ามาที่6 5 4 3 2 1รวมพลังงานลงมาอยู่ที่จักระที่4ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ถึงพลังงานที่รวมอยู่ที่จักระที่4ขยายพลังงานอย่างแผ่วเบา สบาย ไปทั่วร่างกาย ไปทั่วกายแสง และกายเนื้อของเรา นับจากนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในมิติที่3มิติที่5เราจะรับรู้สิ่งต่างๆด้วยกายแสง กายเนื้อ เราจะมีความว่องไวต่อสารที่รับมา และจะรับรู้และเข้าใจ เป็นสารแห่งความรัก และแสงสว่าง และสามารถส่งต่อไปสู่จักรวาล สู่สรรพสิ่งได้อย่างงดงามที่สุด ขยายแสงสว่างนี้ให้เต็มจักระ ให้เต็มที่เลยค่ะ และเราจะมาขอบคุณกันนะคะ ข้าพเจ้า ขอขอบคุณพระผู้สร้าง ท่านมหาเทพเมตาตอน พระแม่ควีนอาร์คทูเรียน ท่านอาร์คแองเจิลกาบริเอล รวมถึงอาร์คแองเจิลทั้งหลาย ท่านมิคาเอล ท่านราฟาเอล ฮานิเอล และท่านยูริเอล และท่านซานันดา ท่านมหาคุรุ คุรุครูบาอาจารย์ทั้งหลาย Higher Self Twin Flame รูปธรรมแห่งแสงทั้งหลายที่คอยดูแลคุ้มครอง support ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ น้อมจิตมาที่จักระที่สี่ รวมศูนย์พลังงานแห่งแสงสีขาวเพชร และแสงสีขาวนี้ จักระที่สี่ให้เข้มข้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พร้อมขยายพลังงานออกไปให้เต็มทั่วร่างกาย ให้เต็มกายแสงกายเนื้อของเรา ขยายพลังงานอีกครั้งให้เต็มสนามพลังงาน ให้ขาวสว่าง เต็มสนามพลัง ขยายออกไปให้ปกคลุมทั่วห้องที่เราอยู่ ทั่วบ้านที่เราอยู่ ขยายออกไป ทั่วบริเวณบ้าน ไปทุกที่ที่เราเคยอยู่ เคยไป ถึงคุณพ่อ คุณแม่ มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และถึงทุกท่าน ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ต้องการได้รับรู้ความจริงแห่งสัจธรรม ขยายปกคลุมทั่วทั้งโลก ขยายอีกครั้งให้ถึงกาแล็กซี่ ให้ถึงจักรวาลต่างๆ ไปถึงอนันตจักรวาล ไร้ขอบเขต ขอให้ทุกท่าน มีความสุข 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 ดึงจิตกลับมาที่จักระที่สี่ ณ ปัจจุบันขณะนี้ ค่อยๆดึงกลับมา รวมศูนย์ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่จักระที่สี่ ที่กายของเราณปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆรวมแสงนี้ แล้วขยายออกไป พร้อมกับบอกว่า ข้าพเจ้า จะไม่ยอมให้พลังงานใดๆก็ตาม ที่ติดมาเป็นสายใยโยงใยพันธนาการใดๆที่ข้าพเจ้าไม่ได้ยินยอมไม่อนุญาตหรือเป็นพลังงานใดๆ ที่ไม่อยู่บนเส้นแสงสว่างแห่งความรักแห่งพระผู้สร้างแห่งท่านกราบิเอล แห่งท่านผู้ทรงพลังแห่งแสงสว่างทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่อนุญาตขอพันธะทั้งหลายสายใยทั้งหลายสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายให้หลุดจากข้าพเจ้าไปโดยฉับพลันทันทีภายใน 3 2 1 ปลดปล่อยออกไปค่ะ ขยายพลังงานออกไป พร้อมทั้งปลดปล่อยสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเราออกไปทั้งหมดณ บัดนี้กายของเราทั้งกายแสง กายเนื้อ ทรงไว้ซึ่งพลังแห่งพระผู้สร้างและท่านกาบิเอล และท่านมหาคุรุคุรุครูบาอาจารย์ ที่คุ้มครองเรา และนับจากนี้ เราคือแกนพลังงานสีขาว แห่งท่านกราบิเอล เพื่อทำภารกิจในการขยายความรักและแสงสว่าง วาจาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระผู้สร้าง ไปสู่ทุกผู้นาม สู่สรรพสิ่งไปสู่จักรวาล ทำความรู้สึกที่จักระที่สี่ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่อยๆรู้สึกตัวทั่วพร้อม หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งค่ะ หายใจออกยาวๆค่อยๆลืมตาค่ะ เรียบร้อยค่ะ